อันนี้เป็นภายในของตัว Honda HRV คันนี้นะเป็นตัวท็อปนะตัว อาร์ เอส ดูหลังคาสลูปเป็นไง ยังกว้างห้องโดยสารยังโปร่งพวงมาลัย full multifunction นะครับ หนัง สาม ก้าน นะครับ มีล็อกความเร็วให้เรียบร้อย แอร์เป็นออโต้ เกียร์เป็นอัตโนมัติ ซี วี ที นะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะคันนี้นะ ตัวท็อป อาร์ เอส นะตัวเบาะเป็นโทนสีแดงเบอร์กันดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ นี่อยู่ผมเนทออโต้เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ผมมีตัว เอาเรียกอะไรนะ เอส ยู วี เอส ยู วี ห้า ที่นั่งนะครับ เป็นรถทรง crossover อีกหนึ่งรุ่นของค่าย Honda นะครับ แต่ประเด็นสำคัญคืออะไรรู้ไหม คือคันนี้ มันเป็นรุ่นท็อปสุด นะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับและคันนี้คือรุ่น Honda HRV นะครับ หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส นะ เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะ ชนแบบเพดานปีปัจจุบันเลยก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น Minor Change ตัวล่าสุด นะครับ แล้วคันนี้ราคาแบบรูดเลย ตอนนี้ขายถูกมากเลยคันนี้ นะ คันนี้ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยกระจงกระจังเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ ตัวนี้คือตัวท็อปสุดนะครับ เป็นตัว อาร์ เอส นะครับ ตัว อาร์ เอส จะได้ออปชั่นที่ต้องบอกว่าเต็มที่สุดของ Honda ทุกรุ่นนะ Civic City Accord ถ้าเป็น อาร์ เอส คือตัวท็อปสุด เขาจะรวมทุกออปชั่นไว้ในตัว อาร์ เอส หมดเลย นะครับ คันนี้ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ฟังไม่ผิดนะ คันนี้คือ Honda HRV หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส นะครับ ปี สองพันยี่สิบ จด ยี่สิบสอง ตัว อาร์ เอส จะต่างจากตัวอื่นตรงไหนบ้างนะครับ นะ สังเกตด้านหน้าเนี่ยมองไปก่อนนะ มันจะมีดวงไฟที่เปลี่ยนนะครับ ตัวกระจังหน้า นะครับ ที่ minor change หมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีพิเศษนะ ของตัวกระจังเนี่ย ไม่ใช่เป็นสีแรปนะครับ มันเป็นสีที่ต้องบอกว่า โหสวยแล้วก็ทนทานมากนะครับ พวกชุดแต่งด้านหน้าเนี่ยก็จะบ่งบอกความเป็น อาร์ เอส เลยนะครับ มันจะมีสเกิร์ตด้านล่าง นะครับ สเกิร์ตด้านล่างมาให้เป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีตัวรถนะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุด นะครับ คันนี้ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ เลข สาม ตัวนะ คันนี้คือ Honda HRV ตัวท็อปสุดนะ ไฟหน้ามันเป็น Full Set แอล อี ดี เป็น แอล อี ดี ทั้งหมด นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะครับ และสีตัวเนี้ย โหลองเอากล้องไปใกล้ๆดิ สีสวยมาก นะครับ สีสวยมาก นะครับ นะ สีอย่างสวยเลยคันนี้ นะ แล้วคันนี้ได้เป็นตัวท็อปนะครับ แน่นอนตัว อาร์ เอส มันจะเป็นโทนแบบขาวตัดดำขาวตัดดำอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วดูพอสเกิร์ตเห็นไหมปุ๊บมันขึ้นมาต่อที่คิ้วล้อ เป็นสีดำ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นล้อแม็กลายสุดท้ายนะ ลายสุดท้ายเลยนะครับ มันจะมีความหนานะ แต่ละก้านมันจะหนากว่าตัว อาร์ เอส ปีก่อนๆนะครับ นะตัวรถคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ กระจกเดิมทุกบานนะครับ แล้วที่สำคัญคือเป็น black top ด้วย เป็น black top มีซันรูฟนะ คันนี้จบเลย หกเก้าเก้า ครับ กระจกมองข้างนะครับ ตัว cover เป็นสีดำ เป็นสีดำ piano black นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นแบบ glitter แอล อี ดี นะ มี Honda Lane Watch นะครับ ตัวกล้องตัวนี้เป็น Honda Lane Watch นะครับ ติดฟิล์มมารอบคันเรียบร้อย แล้วหลังคาเนี่ย เป็นหลังคาซันรูฟนะครับ ยกแผ่นนี้มาทบแผ่นนี้นะครับ กว้างมากๆ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างในนะครับกุญแจเป็น smart keyless นะครับ ประตู keyless มีสองฝั่งซ้ายขวา นะครับ แล้วก็ด้านหลัง เป็นไงครับ สวยไหม และเป็นรถที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะ ผมบอกเลยว่าสาวๆชอบ สาวๆชอบตัวรถทรงแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่แบบ มันดูดูไม่เบื่อ นะมันดูไม่เบื่อ แล้วคันนี้พอได้เป็นตัวท็อปเนี่ยดิสเบรกมาแล้วสี่ล้อนะครับไฟท้ายเป็นไฟ smoke เป็นไฟ smoke จากศูนย์นะ นะไฟ smoke คือไฟที่ มันจะเข้มนิดนึง มันจะเรียกว่ารมดำนะสังเกตจากตัวสีตรงเนี้ย ถ้าเป็น HRV ธรรมดาตัว E ตัว อี แอล ตัว E Limited มันจะไม่มี นะครับ มันจะไม่ได้เป็นสีนี้ แต่พอเป็น อาร์ เอส ปุ๊บเป็นสีนี้เลย นะครับ แล้วก็โลโก้ HRV อยู่ครบนะครับคาดหลังจะเป็นสีเดียวกับตัวกระจังด้านหน้า นะครับนะเป็นสีทองคนรวยอ่ะนะแล้วก็โลโก้ อาร์ เอส โลโก้ iVTEC นะครับกันชนด้านหลังฝังเซ็นเซอร์มาให้ สอง จุดซ้ายขวา นะครับ ตัว HRV เนี่ย ใครบอกว่าไม่กว้างจริงๆมันกว้างนะ ดูนะ นะครับ ดูข้างใน นะคันนี้มีถาดยางเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะพับเป็นอ่า หกสิบสี่สิบนะครับ แล้วดูโครงสร้างตัวรถสิ ดูดูตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปเลย เม็ดอาร์ค นะครับ เห็นไหมครับ เนียนหมดเลย เนี่ยอันนี้น็อตไม่ขยับฝาท้ายไม่เคยแกะสองฝั่งเป็นเหมือนกัน นะครับเนี่ยรถสวยๆเนี่ยมันต้องแบบนี้นะโครงสร้างด้านท้ายเนี่ยการันตีอยู่แล้วนะครับ คุณภาพตัวรถเออเดี๋ยวผมว่ามันกว้างมากเลยนะคันนี้นะมีกล้องมีอะไรให้เรียบร้อยไฟเบรกเสาวิทยุครีบฉลามนะเดี๋ยวไปดูข้างในกัน ไปดูข้างใน นะครับกับเบาะ นะครับ นะถ้าเราตั้งขึ้นล่ะถ้าเราไม่พับมันจะนั่งสบายไหม นะครับ นะเบาะมันจะเป็นโทนสี สีเขาเรียกสีเม็ดกาแฟ สีช็อกโกแลต นะมันเป็นแดงๆแบบเบอร์กันดีสักอย่างหนึ่ง นะครับ เนี่ยแล้วตัวเบาะเขาปรับได้ด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผม test ก่อนนะ นี่ ปรับได้ประมาณนี้ นะครับ ก็ถือว่านั่งสบาย ก็ถือว่านั่งสบายนะครับ เวลาปิดประตูก็จะรู้สึกแบบ เออดี นะมันดี แล้วก็แผงประตูจะเป็นหนัง เป็นพลาสติกแข็งอ่ะครึ่งหนึ่ง หุ้มหนังสีแดงเบอร์กันดี แล้วก็หุ้มด้วยหนังสีดำ ตรงนี้อีก นะครับ สวยสวยคันนี้สวยยอมรับเลยสวยนะครับ แล้วก็ผมบอกเลยพวกรับประกันโครงสร้างเนี่ยเรารับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ แล้วตัวรถจากเราเนี่ยได้ประกันเครื่องยนต์และเกียร์หนึ่งปี นะครับ นะรถสวยมากคันนี้ เออ ดีนะ แล้วแล้วเป็นเครื่องยนต์ พันแปดร้อยซีซีนะครับ iVTEC ด้วยเป็นเกียร์ ซี วี ที แล้วตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมด้านหน้ากัน นะครับ เดี๋ยวไปชมด้านหน้ากัน นะเพราะว่าคันนี้ออปชั่นเยอะสุดนะ มันเป็นตัว อาร์ เอส นะครับ ด้านในก็จะสวยหรูนิดนึง น่าจะสวยหรูมากๆนะฮะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะคนขับได้เป็นเบาะไฟฟ้า นะครับ มีแอร์แบ็กให้พร้อมใช้งานนะครับ กระจกเป็นอัตโนมัติคู่หน้านะครับ คู่หลังเป็นไฟฟ้านะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นี่เอ้ยผมเพิ่งเคยเข้ามาข้างในเหมือนกันนะ กุญแจเป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็น keyless นะครับเออสวยสวยขออนุญาตสตาร์ทนะเหยียบเบรกกดปุ่มปุ๊บสตาร์ทเลย นี่ เงียบเรียบร้อยนะสตาร์ทเลยหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับดูนะรถเลขไมล์เพียงหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันกิโลนะครับ มีโหมดประหยัดน้ำมันก็คือ Econ Mode นะครับ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันกิโลนะครับ มันเปิดประตูอยู่นะ เลขไมล์มันจะไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีล็อกความเร็วนะอ่ะเดี๋ยวจะดูก็เลขไมล์นี่ก็ได้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเก้ากิโลนะครับ รถเป็นตัว อาร์ เอส ท็อปสุดราคา หกเก้าเก้า ซันรูฟนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเป็น full multi function เลยนะ ล็อกความเร็ว รับสายวางสาย Entertainment นะครับ เซตค่าต่างๆของหน้าจอ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นหนังสามก้านแบบขนาดแบบดีมากเลยนะ เบานะครับ แล้วก็มีระบบเกียร์ Paddle Shift ให้ด้วย เกียร์ Paddle Shift เนี่ยไม่ได้เป็นสีดำด้านนะ ดูซะก่อนมันเป็นสีดำเงา มันเป็นสีดำเงานะครับ ระบบไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ เปิดปิดออโต้ทำงานอัตโนมัตินะครับนะหน้าจอเป็นทัชสกรีนนะกดได้ กดได้นะครับ แล้วตัวหนังตรงเนี้ยเป็นสีแดง เห็นไหมหนังตรงนี้เป็นสีแดงเนี่ยแอร์ฝั่งนี้สามนะฝั่งนี้สองนะเย็นมากนะครับระบบแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับนี่ใช้งานง่ายนะครับ จะปิดก็ off จะเปิดก็ออโต้เลย จบที่เดียวนะเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบนี่เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดู มีกงมีกล้องอะไรให้เรียบร้อยเห็นปะมีกล้องเกียร์เป็นแบบขั้นตรงเลยปืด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 มาอย่างนี้นะครับ แล้วคอนโซลตรงนี้สวยนะครับ จะเป็นหนังนะสีเดียวกับตัวเนี่ยตัวเบาะตัวนี้ตัวนี้สีเดียวกัน ยันยันแผงประตู แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ที่วางแก้วน้ำมีให้นะที่เท้าแขนอีกนะครับ แล้วพวกอ่าเขาเรียกว่า socket outlet ของเขามันจะอยู่ด้านล่างหมดเลย อยู่ด้านล่างหมดเลย เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี นะเชื่อมต่ออะไรต่างๆ แล้วก็นี่เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับ ตัวหลังคาซันรูฟนะ ไฟเขาเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดนี่ก่อนนี่ผมเปิดเลยป้าบกดทีเดียวนะ นี่เป็นซันรูฟแล้ว อันนี้คือเปิดออกหมดเลยนะ เปิดออกหมดเลยนะครับ เวลาเราปิดเราปิดแต่นี่ก็ได้นะ ปิดแต่กระจกนะ เราเปิดแผ่นนี้ไว้ได้นะนะครับ แผ่นนี้มันสไลด์ได้ไกลนะ นี่สไลด์ได้อีกนะ ไปอีกต่อหนึ่งยันบานหลังเลยเห็นไหมมันเป็นซันรูฟสองบานนะ แต่เราใช้บานนี้เป็นหลักนะครับ ไปได้ยันข้างหลังเนี่ย พอเปิดมาแล้วภายในมันดูแบบโปร่งโล่งสบายนะครับหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่าฟรีดาวน์นะ จัดได้เต็มผ่อนอยู่ประมาณหมื่นสามหมื่นสี่นะครับ แล้วเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้จะสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับกับ Honda HR-V เนาะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส เป็นตัวท็อปออปชั่นโคตรเยอะ คือด้านหน้าเนี่ย ใครเห็นก็ สวยอะ แล้วตัวเบาะที่เป็นแดงเบอร์กันดีมสวยกว่าสีดำอีกนะ นะครับแล้วพอเปิดฝากระโปรงเข้ามาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยเนียนกริปเนี่ยดูสติกเกอร์มอกอยู่ครบ นะครับนี่สติกเกอร์แผ่นใสเม็ดอาร์คนะครับ นะแล้วก็นี่ดูหัวน็อต ดูหัวน็อต ไม่มีขยับนะสองตัวนี้ นะครับนะแล้วก็เบ้าหัวโช้คเป็นไงครับเนียนกริป นะปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส อยู่ครบนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับเป็นคอยแยกสี่ตัวนะครับ paint mark ยังอยู่เลยดิโหอย่างเดิมเลยอ่ะคันนี้ สวยมากแล้วลูคานหน้านะใสปิ๊งเลย นะครับเนียน <coughs> หัวน็อตไม่มีขยับ นะครับโอ้โหสมบูรณ์สุด จริงๆสวยมากสวยมาก จริงๆคันนี้ ราคามันต้องสูงกว่านี้นะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าคันนี้ตั้งราคาต่ำมากเลย Honda HRV นะครับ หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส นะครับราคาเสนอขาย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวรถเป็นปี สองพันยี่สิบ จดปี สองพันยี่สิบสอง ตัวท็อปสุดมีซันรูฟแบบนี้ใครสนใจนะรีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์หรือ ไลน์ แอดนะครับมาดูรถทดลองขับได้ที่บริษัททอโต้ แล้ววันนี้ผมเนททอโต้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ